สวัสดีครับ ครับวันนี้ก็มาพูดเกี่ยวกับเรื่องผลิตภัณฑ์ e t i f i c นะครับ ก็ตั้งแต่พูดไปคลิปที่แล้วนะครับ ก็จะแนะนำรีวิว 4 ตัวที่ผมได้เคย ลองนะครับ มาตั้งแต่ต้นปีก็นี่ก็ปีหนึ่งละนะครับ ที่ได้ลองผลิตภัณฑ์ 4 ตัว ซึ่งก็เป็น 4 ตัวนี้ที่ผมรีวิวไป นะครับ ก็จะมาทบทวนสั้นๆอีกทีเนาะ ตัวนี้จะเป็นเจลนะครับ เจลที่มีเกลือแร่ แล้วก็ใช้ซ้อมวิ่งยาวอะไรอย่างเงี้ยกินระหว่างทางนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Express Gel นะครับ ที่รีวิวไป ทีนี้อันนี้ก็จะเป็น Health Gel นะครับ เป็น เจลที่ตัวนี้จะไม่มีเกลือแร่นะครับแต่จะ ให้พลังงานสูงนะครับ ก็เอาไว้ผมจะเอาไว้วิ่งวิ่งสั้นนะครับ วิ่ง จุดระเบิดหรือต้องการกับพลังเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นตัวนี้นะครับ แต่ผมจะไม่ใช้วิ่งยาวเพราะผมรู้สึกว่ามันไม่มีเกลือแร่ เพราะนั้น ใช้ตัวนี้จะโอกาส ที่จะเกิดตะคริวนะตัวผมเนี่ยจะมี นะครับ ต่อไปตัวนี้เป็นอากิสนะครับ จะเป็นชงในกระบอกดื่มนะครับ ชงน้ำ หนึ่งซองก็จะทานได้ 2 ครั้งนะครับ ตัวนี้ผมจะไว้ใช้ ไว้วิ่ง ฟื้นฟูร่างกายหลังจากวิ่งหนัก นะครับ ซึ่งบางคนเขาก็จะรู้สึกว่าตัวเนี้ยจะกินแล้วรู้สึกว่า ให้พลังคล้ายๆกับเจลตัวนี้ แต่มันตัวนี้เป็นน้ำ แต่ในตัวส่วนตัวผมที่ทานแล้วรู้สึกก็คือ ผมรู้สึกว่าพอทานแล้วรู้สึกว่าอาการบาดเจ็บหรือ กล้ามเนื้อที่มันตึงๆเนี่ยมันโอเคขึ้นหลังจากที่กินตัวนี้แล้วก็ใช้แล้วก็วิ่งนะครับ แล้วก็ออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย ก็ผมจะใช้ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้นี่เพิ่งมาเลยครับ เพราะว่ามันขาดตลาดไปเดือนกว่า ซึ่งตัวผมเองก็โหยหานะฮะ แล้วก็มีหลายคน สั่งมา แล้วก็ต้องจองกันนะครับตอนนี้เพิ่งมาถึงนะครับ ผมเพิ่งไปรับมาเมื่อวาน นะฮะขาดตลาดกันทั่วประเทศครับ เพราะว่าการขนส่งมันช้านะครับ ยุคนี้มันตอนนี้มันเป็นช่วงโควิดมันช้าลง ก็จะเป็นเฮลน็อกนะครับ ตัวนี้จะเป็นกินก่อนวิ่งนะฮะเหมือนกันแต่ว่า เท่าที่ผมรู้สึกนะครับ กินแล้ว ตัวนี้จะไว้พัฒนากล้ามเนื้อ พัฒนา ระบบหายใจระบบกล้ามเนื้อคือมันทำให้เรารู้สึกว่าเรากระปรี้กระเป๋าแข็งแรงขึ้น เพราะว่า มันมีส่วนในการเข้าไป ขยายหลอดเลือดเพื่อทำให้ร่างกายเราเนี่ย รับออกซิเจนได้มากขึ้นตื่นตัวนะฮะตัวนี้หลายคนเอาไปกินแทนกาแฟตอนเช้าตอนเย็นตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยก็คือเนี่ยตอนนี้มีหลายคนมากเลยซื้อเอาไปกินแทนกาแฟนะครับชงกินตอนเช้า ซึ่งนั่นมันให้ความรู้สึกตั้งแต่ครั้งแรกที่กินเลยนะครับ แต่ก่อนผมซ้อมวิ่งเช้าไม่ได้ผมก็ได้ตัวนี้แหละที่พอตั้งแต่มีตัวนี้มาช่วยผมก็รู้สึกว่าผมซ้อมวิ่งเช้าได้โดยที่แบบ ไม่ได้มีความรู้สึกแบบ ล้าๆหรือเมื่อยๆหรือรู้สึกเหนื่อยๆแบบแต่ก่อนนะฮะก็4ตัวนี้เป็นตัวที่ผมรีวิวไปตอนแรกนะฮะ ก็4ตัวนี้ผมทดสอบมากับตัวเองฟันธงเลยว่าดีแน่นอนนะครับใครที่คิดว่าอยากจะ หาอาหารเสริมหรือหาเจล ลองไปทานเพื่อ เสริมสร้างกล้ามเนื้อเสริมสร้าง สุขภาพร่างกายตัวเองก็ลองดูครับคิดซะว่าเพื่อนแนะนำเพื่อนนะครับเหมือนผมไปเจอร้านอาหารสักร้านหนึ่งที่มันอร่อยผมก็อยากแนะนำเพื่อนๆไปให้ไปกินนะครับดีไม่ดีมาติชมมาพูดคุยกันได้นะครับผมอยากได้ความจริงจากคนที่กินจริงๆเพราะว่าเราก็อยากเห็นคนที่กินแล้วรู้สึกว่าไม่ดี ด้วยไม่ใช่แค่ ต้องการรับความคิดเห็นเฉพาะคนที่กินแล้วรู้สึกดีนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ ถ้าอยากลองสั่งไปนะครับ อย่างที่บอกครับเหมือนเราแนะนำ ร้านข้าวร้านอาหารร้านน้ำให้กินกัน ทีนี้ที่จะมาทำคลิปนี้ก็คือมันมีตัวใหม่เข้ามา ตัวนี้จะเป็นหลังจาก เป็น คล้ายๆเรียกว่าตัวเสริมกันแล้ว คือต้องบอกก่อนว่าแบรนด์ Actifit เนี่ยมันเป็นแบรนด์ไม่ใช่แบรนด์เฉพาะนักกีฬาวิ่งนะครับ มันคือการออกกำลังกายทั้งหมดนะครับเป็นแบรนด์เพื่อออกกำลังกายและสุขภาพนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ออกกำลังกายทุกประเภทนะครับก็จะสามารถ ใช้ผลิตภัณฑ์เขาได้เขามีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายมากแต่ตอนนี้ในประเทศไทยเรายังค่อยๆนำเข้ามาเพื่อที่จะหาตัวที่เหมาะสมกับ การใช้ชีวิตแล้วก็ ไลฟ์สไตล์ของคนไทยนะฮะโดยมาเปิดกันที่กลุ่มของคนที่วิ่งกับปั่นจักรยานไตรกีฬาเทรลอะไรอย่างนี้ก่อนนะครับแต่ตอนนี้มันเริ่มมีล็อต2แล้วเริ่มมาถึงกลุ่มคนที่ออกกำลังกายในรูปแบบอื่นทั้ง bodyweight เข้ายิมนะครับรวมถึง ออกกำลังกายในประเภท ที่ ฟุตบอลหรือวอลเลย์บอลตอนนี้เราก็เริ่ม มีให้นักกีฬา ลองทดสอบลองใช้แล้วก็ได้ผล ตอบรับกลับมาในทางที่ดี หลายกลุ่มแล้วนะครับ โดยตอนนี้มันมีผลิตภัณฑ์เข้ามาใหม่อีก5ตัว นะครับ5ตัวนะครับตัวผมเองยังไม่เคย test ถึงขั้นจะมารีวิวให้เพื่อนๆฟังได้นะครับแต่จะแค่มาบอกว่ามันมีอะไรบ้างก่อนนะครับ โดยตัวแรกนะฮะเป็นตัวที่คนตามเรียกร้องมาเยอะ ซึ่งปกติมันจะเป็นกระป๋องใหญ่ๆนะครับแต่อันนี้ผมเอามาในรูปแบบของซองนะฮะมีเป็นกระป๋องก็มีขายนะครับนั่นก็คือเวย์นี่มีคนถามผมเยอะมากเลยเพราะว่า Actifit เนี่ยเขาดังในต่างประเทศในเรื่องของ เวย์ มากกว่าเจลนะครับคือต่างประเทศเขาจะรู้จัก Actifit ในมุมของพวกอาหารเสริมพวกเวย์พวกอะไรเงี้ย เพราะนั้นนี่คือเวย์ฮีโร่นะครับชื่อมันคือฮีโร่เป็นเวย์ผมก็ไม่ได้เป็นสาย bodyweight อะไรจ๋ามากแต่ จากข้อมูลนะครับแล้วก็ที่ฟังมาก็คือเวย์มันจะเป็นเวย์มีเวย์ หลายอย่างมากซึ่งตัวเนี้ย เขา confirm ว่ามันเป็นเวย์ที่บริสุทธิ์เวย์ที่สะอาดที่มันดูดซึมง่าย แล้วก็นำไปใช้ได้เต็มประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับซึ่งตรงนี้เพื่อนๆต้องลองเดี๋ยวจะมีข้อมูล นะครับมาขอข้อมูลได้ว่ามันให้อะไรบ้าง ซึ่งมันเยอะมากมันเยอะมากเหมือนกับ4ตัวนี้ถ้าคุณใช้4ตัวนี้แล้วรู้สึกดีกับมันรู้สึกมั่นใจในคุณภาพผมก็มันก็เหมือนผมอะที่ผมก็จะรู้สึกมั่นใจในผลิตภัณฑ์ในสินค้าตัวอื่นของเขาอีก แทบทุกตัวเลยเพราะว่าเรารู้สึกว่าเขา เอาแต่สิ่งดีๆมาให้ นะฮะก็ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะครับสำหรับสายที่ต้องการเวย์อยู่นะครับพร้อมกับรอผมหน่อยนะฮะเดี๋ยวผมจะเริ่มทานแล้ว แล้วก็น่าจะมารีวิวกันในช่วงปลายปีอีกทีว่า ผม รู้สึกยังไงกับสินค้านะครับดีไม่ดีผมจะบอกกันตรงๆนะฮะ ตัวนี้จะเป็นฮีโร่นะครับเป็นเวย์ ตัวต่อไปนะครับเป็นอีกตัวที่ผมรอเพราะว่าตอนนี้ผมมี อาหารเสริมที่ผมต้องการแล้วผมมีเจลผมมี อาหารเสริมที่กินก่อนวิ่งนะครับ และตอนนี้มีเวย์มาเวย์ตัวนี้เขาแนะนำให้ผมกินหลังวิ่งนะครับ และอีกตัวที่ผมตอนนี้ก็คือใช้เป็น เกลือแร่ซองนะครับเกลือแร่ซอง ซองละ5บาทซองละ6บาทตามร้านขายยาครับกิน ทีนี้เขา มีเป็นเกลือแร่ของ Actifit เองนะครับชื่อ IonTech นะครับ IonTech เป็นเกลือแร่ที่ผมชิมแล้วนะครับชิมมา 2-3 ครั้งแล้วว่า มันอร่อย1อร่อยนะครับ2ประโยชน์ของมันคือ คล้ายกับอาหารเสริมเลยนะครับคือเกลือแร่เนี่ยปกติเรากินไปเราก็จะได้แค่เกลือแร่แต่ว่าตัวเนี้ย เราจะได้อาหารเสริมเยอะมาก คือได้วิตามินเต็มไปหมดคือแบบกินซองเดียวอยู่เลย1ซองกินได้2ครั้งด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะ เดี๋ยวจะบอกว่ามันมีอะไรบ้างข้างหลังอีกทีนะรายละเอียดเพราะว่ามันเยอะแต่ละตัวของเขานี่คือผลิตภัณฑ์นี้เยอะมากจริงนะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นเกลือแร่นะครับเป็น ตัวที่2ที่ตามมานะครับตัวใหม่ อันที่3จะเป็น แบบนี้เลยนะครับไอตัว เกลือแร่กับตัวเวเนี่ยมันมีเป็นแบบ กระป๋องใหญ่ด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เดี๋ยวรายละเอียดพวกค้าเรื่องเกี่ยวกับเรื่องขายมันจะไปอยู่อีกอันหนึ่งอันนี้ผมมา แนะนำกันเฉยๆนะครับ อันนี้จะเป็น เฟลกนะครับเป็น เท่าที่เขาบอกมาตัวนี้จะเป็นไอ้พวกนี้จะเป็นการทานผสมกับน้ำคือจิบ ใช้จิบกิน นะครับจิบกิน ซึ่งคุณค่ามันก็จะเกี่ยวกับพวกเรื่องเสริม ต่างๆเหมือนเดิมนะครับ แต่มันจะให้ในส่วนที่มันแบบต่างกันอะแต่วิตามินก็จะแบบ มีเสริมกันทั้งหมดตัวพวกนี้จะผสมน้ำกินจิบได้ตลอดทั้งวันเลยนะครับ คือพวกนี้จิบได้ตลอดทั้งวัน นะครับ ใช้สำหรับ ทำให้ร่างกายเราอะฟื้นฟูเร็วนะครับเกี่ยวกับข้อต่อ นะครับตัวนี้จะเป็นหลักก็คือเรื่องข้อต่อเพราะว่า มันจะเข้าไปเสริมสร้างเกี่ยวกับพวกข้อต่ออักเสบ หรือคนที่ยังไม่เป็นข้อต่ออักเสบก็จะทำให้ข้อต่อแข็งแรงขึ้นเพื่อที่จะไม่เป็นนะครับ เพราะหลักๆของผลิตภัณฑ์นี้เขาไม่ได้มาแค่เพื่อ รักษามันไม่ใช่ยามันไม่ใช่มาเพื่อรักษาอย่างเดียว แต่มันคือการป้องกันด้วยการฟื้นฟูด้วยนะครับซึ่งมันตรงกับหลักในการซ้อมวิ่งของผมก็คือมันเป็น3ตัวที่ผมรู้สึกว่า ผลิตภัณฑ์เขามันเหมาะนะฮะ อีก2ตัวเป็น BCAA เหมือนกันเป็น BCAA ซึ่งตรงนี้เพื่อนๆน่าจะรู้จักนะครับ BCAA แต่ต่างกันตรงที่น่าจะเป็นเรื่องของการความสะดวกพกพาอันนี้จะเป็นแบบผงชงคล้ายๆกับเฮลน็อกนะครับชงทานดื่มได้ตลอดเช้าเย็นหรือทั้งวันนะครับ ตัวใหม่ที่มาทั้งหมดเนี่ย5ตัวเนี่ยมันไม่มีคาเฟอีนเพราะฉะนั้นมันกินได้โดยที่ไม่ต้องห่วงเรื่องอาการนอนไม่หลับ นะครับมันทานเพื่อเข้าไปเสริม วิตามินต่างๆซึ่งถ้าเพื่อนๆใช้พวกนี้ ไม่ต้องซื้อพวก อาหารเสริมแบบ ที่เคยทานอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นแบบเป็นเม็ดหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ย เพราะตัวนี้เท่าที่ผมอ่านนะถ้าเราทาน ครบนะครับถ้าเราทาน 2-3 ตัวเนี่ย มันได้แทบจะครบ ที่ร่างกายคนเราต้องการต่อวันแล้วอะนะฮะส่วนตัวนี้ก็คล้ายกันครับเป็นตัวอัปเกรดขึ้นมามันจะเป็นในรูปแบบของน้ำเข้มข้นซึ่งเอาไปผสมกับน้ำอีกทีหนึ่งนะฮะ ก็จะกินดีครับกินลองแล้วกินดีแต่ยังไม่รู้นะครับว่า มันจะส่งผลยังไงบ้างแต่ ด้วยคุณสมบัติของมันที่เขาบอกก็อย่างที่บอกแหละครับก็คือ BCAA ครับมันเป็น BCAA พวกนี้จะเป็นเขาจะผลิตมาแบบบริสุทธิ์มากๆแต่ละอย่างวิตามินเขาจะแบบ คัดกรองมาแล้วคุณภาพของทางยุโรปอะครับ เพราะนั้น ก็ ใครหา อาหารเสริมหรือสินค้าอะไร ที่ต้องการจะเอาไปแบบบำรุงสุขภาพก็ลองดูนะครับซึ่งตรงนี้เขาคนที่ นำเข้ามาเนี่ยเขาอายุ60แล้ว50กว่า เขามีปัญหาทั้งสุขภาพนะครับทั้ง เอ็นข้อต่อกล้ามเนื้ออะไรเงี้ยเคยประสบอุบัติเหตุนะครับ เขาก็มาก่อนที่เขาเริ่มที่จะมาจริงจังกับผลิตภัณฑ์เนี้ย เขาได้ลองได้รับคำแนะนำแล้วก็กินแล้วจนสุขภาพเขาดีขึ้นนะครับประกอบกับออกกำลังกายแล้วก็มาใช้พวกนี้เสริมอีก มันยิ่งทำให้สุขภาพเขาดีขึ้นนะครับ นี่ก็เป็น5ตัวนะครับ5ตัว ที่เข้ามาใหม่นะครับ โดย คิดว่าสิ้นปีผมคงจะเห็นผลว่า ตัวไหนมันพอจะส่งผลอะไรกับผมได้บ้างซึ่งช่วงนี้มันดีมากเลยคือช่วงนี้เป็นช่วงแข่งขันของผม แล้ว5ตัวนี้มันเป็นในส่วนของกลุ่ม ฟื้นฟูกลุ่มฟื้นฟูร่างกาย ผมก็จะได้รู้ว่าโอเคร่างกายผมฟื้นฟูเพราะ เร็วกว่าปกติไหมดีขึ้นไหมอาการปวดกล้ามเนื้อปวดข้อ ดีขึ้นไหมเพราะว่าอาการพวกนี้มันมีนะครับผมมีอยู่แล้ว เล็กน้อยมีบ้างบางจุดอะไรเงี้ยเราก็จะได้สังเกตนะครับตัวนี้เป็นกระบอกน้ำก็เขาจะแถมเวลาซื้อเวย์ซื้ออะไรอย่างนี้ก็เดี๋ยวตรงนี้จะเป็นในเรื่องของการขายแต่ ตอนนี้ผมมาบอกก่อนว่ามีสินค้าอะไรใหม่ ในส่วนที่คนที่รอเฮลน็อกนะครับตอนนี้มาแล้วนะครับเดี๋ยวผมทยอยส่งให้นะครับก็ มีแพ็คไปแล้วหลายคนอยู่ ก็ไว้เดี๋ยว จะรีบส่งให้นะครับไม่ต้องห่วงนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ เท่านี้นะครับนำสินค้าใหม่ๆ มาบอกเพื่อนๆ ก็ใครสนใจก็สอบถามรายละเอียดได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ